สวัสดีครับทุกท่านครับมาเจอกันครับในวันที่ 18 นะครับเดือนธันวาคมครับวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับหลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปนะครับ2วันต่อเนื่องครับแต่ก็ยังให้ในกลุ่มในครอบครัวชมรมเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานครับตัว V ครับอย่างท่าน PSV ไฮโฮเฟนนะครับที่บุกไปเยือนทางด้านอาร์มานะครับทุบอักมาไปถึง4-0ครับก็ถือว่าเป็นตัว V ในชมรมของเรานะครับก็ถือว่าวินกันไปนะครับวันนี้ครับ1คู่1รายการครับมีมาฝากเพื่อนๆครับสำหรับตัวหน้าช่องครับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มชมรมครอบครัวของเราครับอย่าลืมครับมาที่ทางด้านแอปเขียวครับ CHA 73ตัวครับมี at sign หน้าครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะครับวันนี้ครับ1คู่1รายการครับหยิบยกไปรายการแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับเป็นทางด้านเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับทีมอันดับ 17 ของตารางครับวันนี้เปิดบ้านครับพบทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับทีมจ่าฝูงของตารางนะครับลงเตะในเวลาตี 3นะครับ เรทนะครับเป็นทางด้านทีมเยือนครับเลสเตอร์ซิตี้ครับที่บุกไปต่อครับ1ลูกลบ10นะครับเดี๋ยวมาดูผลงานทั้ง 2 ทีมกันเลยดีกว่าครับเริ่มทางด้านเบอร์มิงแฮมเจ้าบ้านครับในนัดที่แล้วครับบุกไปเยือนทางด้านคาร์ดิฟซิตี้ครับก็ชนะคาร์ดิฟซิตี้มา1-0ครับส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับชนะทางด้านมิลวอลครับในบ้านครับ3-2ครับ Head to Head ครับล่าสุดครับเคยเจอกันครับในวันที่ 26 ครับเดือนสิงหาคมครับปี 2020 นะครับรายการนะครับฟุตบอลกระชับมิตรครับเป็นทางด้านเบอร์มิงแฮมครับแพ้ให้กับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ไปที่0-2ครับมาดูความพร้อมทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่าครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับภายใต้การคุมทีมของเวลูนี่นะครับสภาพทีมความพร้อมวันนี้ครับจะไม่มีชื่อนักเตะครับที่มีอาการบาดเจ็บถึง 7 ตัวเลยทีเดียวครับประกอบกับทางด้านนะครับจอห์นแฮลนะครับไทโรโรเบิร์ตแคชชี่เอเดอร์สันนะครับแอลฟี่เซงอีธานแบล็กนะครับโคดี้ดาเมนะครับรวมถึงทางด้านเควินลองนะครับก็ถือว่านะครับบาดเจ็บทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้จะส่งทางด้านเจสเตฟินนะครับออกเป็นสตาร์ทนะครับยืนทางด้านหน้าเป้านะครับและจะมีทางด้านจอห์นแดนเจมส์ครับรับบทเป็น playmaker สนับสนุนอีกแรงนะครับส่วนทางด้านครับเลสเตอร์ซิตี้ครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านวิเซนโซมาเลสกานะครับก็ วันนี้นักเตะบาดเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวเลยครับ5ตัวนะครับที่บาดเจ็บครับก็จะประกอบด้วยทางด้านเจมี่วาร์ดี้ครับมาร์คอัลไบรตันนะครับแคชชี่แม็กอาเทียนะครับยูเนสอันกุลนะครับรวมถึงด้านคาลัมดอยนะครับในส่วนของ3หน้าลุกวันนี้ก็ใช้งานทางด้านอัฟดุลฟาตาวูครับแพ็กซันดาก้าครับรวมถึงทางด้านสเตฟี่มาวิดดีดี้นะครับเป็นตัวครับจบสกอร์ในแดนบนนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นฟอร์มที่พีคของเลสเตอร์ซิตี้เลยจริงๆนะครับหลังจากที่ทีมอันดับ 2 ของตารางครับอย่างทางด้านอีฟสวิตทาวน์นะครับทำได้แค่เสมอกับทางด้านนอริชครับไปที่ 2-2 นะครับก็ทำให้พวกเขาเนี่ยถ้าเก็บชนะวันนี้ก็จะถีบตัวห่างไปอีกนะครับ ประกอบกับวันนี้ครับตัวนักเตะบาดเจ็บนะครับเลสเตอร์กับทางด้านเบอร์มิงแฮมนี้พอๆกันนะครับแต่ผมยังเชื่อมั่นนะครับกำลังหลักที่เหลือของเลสเตอร์ซิตี้นะครับว่าเกมวันนี้จะเอาอยู่นะครับก็วันนี้จัดได้ที่ทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับทีมเยือนครับผมเชื่อว่านะครับ1เม็ดมีแน่นอนมาลุ้นเม็ด2กับเลสเตอร์ซิตี้กันเลยดีกว่านะครับ3แต้มเกมเยือนวันนี้เห็นครับใสๆนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมครับรวมถึงทางด้านแนวทางบอลชุดนะครับอย่าลืมครับมาเป็นครอบครัวชมรมเดียวกันครับที่ทางด้านแอปเขียวครับ CHA 73ตัวครับอย่าลืมมี at sign หน้าครับ